สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้ก็มี1ตัวมาฝากกันครับของผมไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเกมในเวลา 4 ทุ่มครับเบอร์ลี่เจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับเบอร์ลี่นะฮะตอนนี้อยู่อันดับที่19ครับรองบ๊วยฮะ11คะแนนจาก17เกม8เกมในบ้านครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป5นะครับส่วนเอฟเวอร์ตันอยู่ที่10นะครับมีอยู่24คะแนนด้วยกันครับโดยเล่นเกมเยือนไป8เกมชนะ3เสมอ1แพ้4เกมนะครับ เบอร์ลี่ครับผลงานล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอกับบอร์นมัธมาได้ครับ 1-1 นั่นคือการหยุดสถิติแพ้ติดต่อกันเอาไว้นะครับอยู่ที่7เกมติดนะครับผมส่วนทางด้านของเอฟเวอร์ตันเนี่ยนะครับก็ล่าสุดก็แพ้นะเป็นการแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปนะครับ0-1วันนี้ในเรื่องของตัวเล่นครับทางเบอร์ลี่เนี่ยจะหายไปประมาณ 7-8 ตัวนะครับจากการไปรับใช้ชาติด้วยแล้วก็บาดเจ็บด้วยนะครับก็แนวรุกในชุดนี้ก็จะเหลือ ใจดอนแอนโทนีนะครับมีเซนเฟรมมิงเป็นตัวหลักนะครับส่วนเอฟเวอร์ตันครับเมนนี้จะหายไปทั้งหมดเนี่ย6รายนะครับมีแจ็คกิลิชที่เจ็บด้วยนะรวมไปถึงดิวบิลลี่ฮอลด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ย ตัวลุกเนี่ยถือว่าหายไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเหลือพวกเชโรแบรี่เดอะไวท์แม็กนิวนะครับเป็นตัวจริงได้ วันนี้ตามโจทย์แล้วล่าสุดเนี่ยเอเวอร์ตันเหนือกว่านิดเดียวนะ มันกำแพงตกลงมาด้วยนะครับแต่ผมว่าเอฟเวอร์ตันยังมีภาษี ดีกว่านะที่จะชนะได้นะครับในเกมวันนี้ครับเต็มที่ก็เสมอครับแต่ว่ามุมชนะขอเลือกเอฟเวอร์ตันและการคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนครับเอฟเวอร์ตันครับ
สวัสดีท่านแฟนมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ของอาร์เซนอลนะครับพบกับไบรตันอาร์เซนอลเล่นมา 17 นัดมีอยู่ 39 แต้มขณะที่ไบรตันเองเล่นมา 17 นัดมีอยู่ 24 แต้มนะครับโดย 5 นัดหลังสุดเฉพาะในเกมลีกนะครับของทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 และก็แพ้ 1 เกมล่าสุดของอาร์เซนอลนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะเอเวอร์ตัน 1-0 นะครับขณะที่ทางด้านของ ไบรตันเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 เกมล่าสุดของทางด้าน ไบรตันนะครับเป็นเกมที่ เสมอกับซันเดอร์แลนด์0-0นะครับ โดย เกมรุกเนี่ย ของทางด้านอาร์เซนอลเองเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ยังน่าจะใช้โยเคเรสนะครับขณะที่ทางด้านของไบรตันเนี่ยใช้ เวลเบกครับผมยังดูว่าด้วยตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยยังดูดีกว่านะครับตามโจทย์เนี่ยต้องยิง2เม็ดครับถ้ายิงเม็ดหนึ่งเนี่ย เจ็บนิดๆแต่ผมยังเชื่อว่าเม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่2นั่นเองคู่นี้ให้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบฟูลแลมครับ ลงสนามเวลา 22 นาฬิกาตรง เวสต์แฮมนะครับอยู่ในโซนท้ายตารางครับได้มา 17 นัดมี 13 คะแนนนะครับ ก็ยิงได้ 19 ประตูแล้วก็เสียไปถึง 35 ประตูนะครับ ขณะที่ฟูลแลม 17 นัด 23 คะแนนครับ ยิงไป 24 ประตูแล้วก็เสีย 26 ประตูนะครับ ผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับเวสต์แฮม 5 เกมหลังสุดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ ล่าสุดบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา 0-3 ส่วนฟูลแลมชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ ล่าสุดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์ 1-0 นะครับ คู่นี้ตามสถิติก็ถือว่าสูสีนะครับ 5 ครั้งหลังจบด้วยการเสมอกัน 1 ครั้ง แล้วก็แพ้ชนะกันฝั่งละ 2 ครั้งนะครับ ล่าสุดก็ที่สนามแห่งนี้เป็นเวสต์แฮมครับ เอาชนะฟูลแลมได้ 3-2 วันนี้เงื่อนไขคือเลือกฝั่งได้นะครับ ก็ถือเป็นเกมที่สูสีนะครับ แต่ยังชอบไปที่เวสต์แฮมนะครับ วันนี้เล่นในถิ่นขุมกำลังตัวหลักก็อยู่ครบนะครับนำทัพโดยจอร์ลอดโบเว่นแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับ ก็เป็นเกมที่น่าจะสู้กันได้สนุกนะครับ แต่ว่าก็อิงความได้เปรียบจากการเล่นในถิ่นนะครับ อย่างน้อยมองว่าเวสต์แฮมเกมนี้ไม่น่าแพ้นะครับ แล้วก็ลุ้นเบียดชนะได้ครับ คู่นี้เลือกเวสต์แฮมครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นหงแดงลิเวอร์พูลดูดีกว่า จะต้องชนะขาดอย่างน้อย 2 ประตูเพื่อเริ่มต้น happy เบาๆ และอาจจะมีโอกาสขยับไปมาหลังจากนี้อีกนะครับ อาจจะเป็นยิง 2 ประตูแล้วต้องไปลุ้นประตู 3 ก็เป็นได้ครับ อยู่ที่การขยับของกำแพงก่อนแมตช์นะฮะลิเวอร์พูลอันดับ 5 ครับถือว่าดีขึ้นมาประมาณหนึ่งขณะที่วูฟแฮมตันอันดับ 20 อันนี้ต้องบอกไม่กระเตื้องเลยเพราะเป็นบ๊วยโอกาสตกชั้นสูงมากนะครับหงแดงอย่างที่ทราบกันว่าก็มีปัญหาบ้างไม่มากก็น้อยตัวเจ็บเยอะครับสำรองหลายๆคนอาจจะต้องถึงเวลาพิสูจน์ตัวเองรวมไปถึงตำแหน่งแนวรุกขาดโมซาร่าที่ไปเล่นศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะฮะก็ต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนกันอีกอเล็กซานเดอร์อีซักเจ็บพักยาวอย่างน้อย 2-3 เดือนส่วนฝั่งวูฟแฮมตันครับ ตอนนี้ปรับอะไรแทบไม่ได้เลยครับขุมกำลังค่อนข้างจะเล็กเปลี่ยนกุนซือก็แล้วไม่ดีขึ้นฉะนั้นด้วยศักยภาพทั้งหมดต่อให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ top form ครับเล่นที่แอนฟิลด์ของตัวเองก็ควรชนะทีมบ๊วยได้นะครับและไม่ควรจะเป็นงานที่ยากเย็นอย่างน้อยชนะขาด2ประตูไม่ควรจะเกินความสามารถพวกเขาครับฉะนั้นวันนี้ขอวัดใจไปที่ลิเวอร์พูลครับว่าน่าจะทำสำเร็จครับอย่างน้อยชนะขาดอยู่ที่ว่าขาดมากน้อยเท่าไหร่นะครับเอาใจช่วยไปที่ลิเวอร์พูลครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ